รีวิวรอบคัน Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ค่ะ รุ่นนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ สีบลอนด์เงินนะคะ ด้านในเป็นสีครีม มีกระจกพับไฟฟ้าให้ค่ะ มือจับเป็นแบบโครเมียมบวกกับสีตัวรถนะคะ ด้านนอกเป็นสีบลอนด์เงินนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมทะเบียนสวยๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบเลขสามตัวนะคะ ก็จะเป็นเลขประมาณนี้เลย เดี๋ยวแอนพาไปดูด้านในกันนะคะว่าสี สีครีมนะคะ เบาะจะสะอาดขาวใหม่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ประตูเลยนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมสีทูโทนค่ะ เป็นสีครีมดำนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ แอร์สามารถแยกอิสระได้นะคะ เกียร์ออโต้แล้วนะคะ รุ่นนี้ เอกสารพร้อมใช้งานนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถรุ่นนี้อยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องเอกสารแม้แต่การ service เลยนะคะ ที่เพชรยนต์ของเราจัดการให้เรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างพร้อมใช้จริงๆค่ะ มาดูกันค่ะว่าเบาะสีครีมนะคะ ที่หลายๆคนกังวลนะคะ ว่าจะมีรอยเปื้อนไหม อยากจะบอกว่า ถ้ารถที่ออกจากเพชรยนต์ของเรานะคะ เบาะขาวสะอาดใหม่มากๆนะคะ ไม่ต่างจากมือหนึ่งกันเลยนะคะเดี๋ยวแอนจะพาไปดูด้านหลังกันนะคะ ว่าเบาะที่นั่งด้านหลังนั้นจะกว้างขนาดไหนนะคะ ไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันค่ะ ด้านหลังกับด้านหน้าจะเป็นแบบเดียวกันเลยนะคะ เป็นเบาะครีมสลับดำค่ะ บอกเลยว่าสวยมากๆ เดี๋ยวแอนจะแพลนให้ดูมุมกว้างนะคะ ว่าที่นั่งจะสะดวกสบายขนาดไหน สำหรับ Toyota Altis รุ่นนี้นะคะ สามารถโดยสารไปด้วยกันได้นะคะ ห้าท่านยังได้เลยนะคะ รุ่นนี้ กว้างมากๆ จะให้ดูนะคะว่า เหลือเยอะขนาดไหนนะคะ แอนจะสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะคะ อาจจะเหลือเยอะนิดนึง แต่สำหรับใครที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็สามารถโดยสารคันนี้ได้เลย สำหรับ ยู เอส บี จะมีสองช่องนะคะ สำหรับชาร์จแบตตรงนี้นะ สวยใหม่มากๆนะคะ รุ่นนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีขาว ตัวเบาะเป็นสีครีมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอนพาไปดูที่ใส่สัมภาระด้านหลังกันนะคะ ไปดูที่ใส่สัมภาระด้านหลังกันเลยค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ แดนจะให้ดูนะคะรอยน็อตนะคะ รุ่นนี้เมคอาร์ตเดิมเลยค่ะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ เพชรยนต์ของเรานะคะ แทบจะไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะคะ นอกจากการล้างทำความสะอาดเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะแพลนให้ดูมุมกว้างกันเลยนะคะ ว่าสะดวกสบายขนาดไหน รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยังเป็นรอยเดิมจากโรงงานเลยนะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อม ตัวนี้จะเป็นล้อสำรองนะคะ ไว้ใช้ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน จะมีล้อให้เปลี่ยนด้วย พรมยังใหม่อยู่เลยนะคะ แทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานในส่วนนี้กันเลย เดี๋ยวแพลนดูมุมกว้างให้อีกรอบหนึ่งนะคะ สียังสวยไฟท้ายยังใหม่อยู่เลยนะคะทุกคน ใครหารุ่นนี้บอกเลยค่ะว่าคุ้มมากๆนะคะ ดูยังไงก็ยังสวยใหม่มากๆนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูล้อค่ะ รุ่นนี้จะเป็นล้อขอบ สิบหก นะคะ เป็นล้อแม็กยางปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะ ใหม่มากๆเลยสำหรับใครที่ซื้อไปใช้งานนะคะ ยังใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย เดี๋ยวให้ดูฝั่งผู้โดยสารข้างคนขับอีกหนึ่งรอบนะคะ ใหม่มากค่ะทุกคน ตัวรถเดิมจากโรงงานเลยนะคะ น็อตไม่มีแกะขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมเลย ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่น้ำให้นะคะ เป็นช่องใส่แก้วน้ำ แอร์สามารถแยกอิสระนะคะ ปรับขึ้นซ้ายขวาลงได้หมดเลย ตรงนี้จะเป็นช่องใส่น้ำนะคะ สองแก้วนะคะ ให้ตรงนี้ เกียร์ออโต้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอนจะไปสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ว่ารุ่นนี้มีการใช้งานอะไรเพิ่มเติมบ้าง เดี๋ยวแอนจะสตาร์ทรถให้ดูนะคะว่ารุ่นนี้ การใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะคะ มีอะไรที่น่าใช้งานบ้าง แล้วก็มีอะไรที่ว้าวบ้างนะคะ เริ่มจากปุ่มนะคะ รุ่นนี้จะเป็นปุ่ม Engine Start Stop แล้วนะคะ หน้าจอใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไฟส่องสว่างก็คือสียังชัดเจนใหม่แจ๋วอยู่เลยนะคะ เลขไมล์ชัดๆเลยค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับรถรุ่นปี สิบแปด นะคะ ปีนี้ก็ น่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะคะ สภาพยังดีใหม่มากๆนะคะ แอร์เย็นฉ่ำไปเลยค่ะ สำหรับ Toyota Altis รุ่นนี้นะคะ ใครที่ หาปุ่ม ปรับพับกระจกไฟฟ้าตรงนี้จะอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนรุ่นอื่นๆนะคะ ส่วนรุ่นอื่นๆเขาก็จะอยู่ตรงคอนโซลตรงนี้เนาะ อยู่ตรงแถวด้านนี้นะคะ แต่ Toyota Altis รุ่นนี้ จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ปรับกระจกค่ะ ซ้ายขวานะคะ ปรับตามคนนั่งได้เลย ตรงพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ก็จะประมาณนี้ รุ่นนี้แถมเซ็นเซอร์รอบคันให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ใครที่ได้ไปนะคะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะทุกคน เพราะว่าเพชรยนต์ของเรานะคะ service ให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานสุดๆนะคะ ใช้กันไปอีกยาวๆ จนกว่าจะถึงรอบระยะการเข้า service อีกหนึ่งครั้งนะคะ แต่อยากจะบอกเลยค่ะว่า service แต่ละครั้งไม่ต้องตกใจเลยนะคะ เพราะว่าการ service แต่ละครั้งนะคะ จะไม่เกิน ไม่มีหลักหมื่นแน่นอนค่ะทุกคน แต่จะบอกว่าอยู่แค่หลักพันนะคะ อาจจะพันต้นๆหรือพันปลายตรงนี้จะอยู่ที่ รอบเช็คระยะนะคะของแต่ละคันแล้วก็ของของแต่ละการใช้งานของแต่ละคนด้วยนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ ภายในด้านภายในรถก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตรงนี้จะมีลำโพงให้ด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่สนใจคันนี้นะคะ แอนแถมฟิล์มติดรถใหม่ให้รอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ว่ารุ่นนี้เป็นเครื่องตัวไหนแล้วนะคะ แล้วจะประหยัดน้ำมันขนาดไหน ไปดูกันเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวแอนพาไปชมหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ว่ารุ่นนี้ได้เป็นเครื่องรุ่นไหนแล้ว เครื่องนี้เป็นเครื่อง Dual วี วี ที ไอ แล้วนะคะ เป็นเครื่องรุ่นใหม่ของ Toyota เลย เป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูน็อตแล้วก็เมคอาร์ตเลยนะคะ ว่าไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้น ไม่มีทำมาเลยนะคะ รุ่นนี้คันนี้บอกเลยว่าทะเบียนสวยด้วยนะทุกคน แล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลลิตรเลย มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะคะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ แอนจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ไปเลยค่ะ จากราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอนจัดให้ค่ะ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งติดต่อเซลแอนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แล้วเจอกันนะคะ